บิ๊กตู่ลั่น แจกต่อแน่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แจกวันไหน เพราะอะไร ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ บิ๊กตู่เตือนม็อบนักศึกษา ระวังโควิดแพร่ระบาดระลอกที่สอง ยันหากระบาดระลอกที่สอง รัฐบาลก็ต้องเยียวยาต่ออีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นอย่างต่ำ ย้ำมีแต่จะทำให้เศรษฐกิจทรุดตัวลง หากไม่เยียวยาประชาชนก็จะไม่ชอบใจในตัวผมอยู่ดี บิ๊กตู่แถลงการโควิดทั่วทั้งโลกมีการระบาดเพิ่มขึ้นมากอีกครั้ง โดยในประเทศเมียนมาประเทศเพื่อนบ้านของเรากำลังวิกฤตหนักแบบคุมไม่อยู่ ล่าสุดติดเชื้อแล้วทั่วประเทศ สี่พันสองร้อย คน โดยเพิ่มวันละ สองร้อยถึงสามร้อย คนตามข่าว เหลือที่ยังไม่ตรวจอีกครึ่งหมื่น โดยทางบิ๊กตู่ย้ำชัดเจนว่าให้ม็อบนักศึกษาระวังโควิด สิบเก้า จะแพร่ระบาดในไทยเป็นระลอกที่สอง เพราะถ้าหากมันระบาดขึ้นมา เศรษฐกิจไทยจะทรุดตัวอย่างต่อเนื่องแบบฟื้นไม่ขึ้น และก็จะโทษรัฐบาลกันอีก และถ้าหากมันระบาดขึ้นมาอีก รัฐบาลก็ต้องเยียวยาอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นอย่างต่ำ โดยจะทำให้งบประมาณแผ่นดินขาดดุลโดยใช่เหตุ โดยถ้าหากระบาดในม็อบ เราจะไม่รู้เลยว่ามันจะแพร่กระจายเป็นวงกว้างขนาดไหน และเสียหายต่อภาคธุรกิจมากขนาดไหน และอาจจะต้องกู้เงินมาอีก เพราะฉะนั้นอยากให้ม็อบนักศึกษาตระหนักถึงโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดทั่วโลกในขณะนี้ บิ๊กตู่ยืนยันถ้าหากโควิดเกิดการระบาดในไทยเป็นระลอกที่สอง ก็จะทำการแจกเงินเยียวยาประชาชนแน่นอนอีกคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นอย่างต่ำ เพราะถ้าหากโควิดระบาดระลอกที่สอง ประชาชนก็จะได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างอย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ